เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางคนถึงหัวเราะเวลาเผชิญความทุกข์ จริงๆ แล้วการหัวเราะอาจเป็นกลไกป้องกันธรรมชาติที่มนุษย์ใช้เพื่อลดความเครียด จิตวิทยาอธิบายว่า การหัวเราะช่วยปลดปล่อยสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นสารเคมีในสมองที่ทำให้รู้สึกดี นักวิจัยพบว่าการหัวเราะสามารถลดระดับฮอร์โมนความเครียดได้ถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน การทดลองของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียยังระบุว่าผู้ที่หัวเราะบ่อยๆ มักมีความสุขและรับมือกับสถานการณ์ยากลำบากได้ดีกว่า นอกจากนี้การหัวเราะยังเป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างบุคคล โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การหัวเราะร่วมกันทำให้เกิดความรู้สึกเป็นทีมเวิร์กและความเข้าใจ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่เกิดความทุกข์ลองหัวเราะให้มากขึ้น ไม่เพียงช่วยให้รู้สึกดีขึ้น แต่ยังเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับใจและร่างกายอีกด้วย ใครจะคิดว่าเสียงหัวเราะจะมีพลังมากขนาดนี้